เทศให้ฟังมันก็สบายมันบ่ยาก มันยากก็คนเฮ็ดนำ เอาฟังมึงดูมันบ่แม่นบ่ มันเฮ็ดนำยาก เฮ็ดยากแล้วก็บ่เฮ็ดซ้ำ เฮ็ดมันสิยาก บอกเอาบอกเอาซั่นว่า มันยากผู้เฮ็ดนำบ่ เฮาจะฟังแต่เทศเนี่ย ฟังไป ฟังไปจะรักษาได้พอปานใด ให้ซื้อข้วยเขากินเครื่อง ยำซะไปจังซั่นบ่คืนที่จะเชื่อเลย เราเนี่ยบ่เห็นน้ำนอก ผู้รักษาอะไรที่สิเครียดอยู่คือว่า โอ้จักน้ำแล้วเมื่อ อัน กิเลสตัณหานี่บอก มันบ่ตายง่ายๆแบบนี้หรอก อันตั้งเกิดขึ้นง่ายเลยนะบอกฟังเอา อาตมารอยพายเนี่ยฟังว่า สิปฏิบัติได้มันบ่เบิดง่ายๆตัว เพื่อการกับข้วยหนังข้วย ตายตั้งเศร้าปีละ เอาหนังขึ้นไปทั้งเดา บ่ให้จะกินแกงขี้เล็ด เอามาใส่ใส่เอามาใส่ไฟมันจริงงงเงียงงงเงียงกระโดดถึงบอก มันจะตายอย่างง่ายๆบอก ฮะ บอกทั้งที่ก็จะพอเข้าใจตัว เจ้าคิดว่ามันเจ็บเจ็บอยู่หันตอน หมากัดมันก็บ่ติง หนูกัดมันก็บ่ติง มันบ่ฮ้อน มันเอาใส่ไฟจริงงงเงียงงงเงียงขึ้นโคตรเอา เนี่ยมันเป็นจังซั่นตัวดอก เงี้ยบ่ล่ะ เมื่อเอาไปเผาบนนั้นกล้วยเผาอยู่หัน แต่คิดว่ามันตายง่ายบ่ ที่มันของอย่างเงี้ยมัน มันจะเพิ่นบอกว่าอย่าประมาทเป็นเนี่ย เมื่อเพิ่นบอกว่าอย่าประมาท พูดทั้งพูดพูดอาอะไรมันเบิดพูด เล่าเรื่องปฏิบัติให้ฟัง บางคนบ่ทันเข้าใจเด้ ปฏิบัตินี่ บ่ทันเข้าใจ ด้านน้ำซื้อมันปฏิบัติ สมาธิ ศีลสมาธิปัญญา จังที่ก็ฟังบ่ได้ ฟังได้อยู่ของบ่รู้จัก มาปฏิบัติแต่ทั้งคนก็เจ็บ ว่าตัวเฒ่าตัวแก่ว่าตัวเป็นนั่นเป็นนี่ นั่งบ่ได้ มาจังซั่น คิดว่ามาปฏิบัติแต่ทีนี้จะนั่ง นั่งสมาธิจังซั่น บ่อยากให้มันคิดนะมียัง มันคิดพอใจตัวเพ่ใจตัวพังไปจังซั่นนี่ เรื่องธรรมะก็คือกัน ทั้งธรรมะ บ่รู้จัก เรื่องธรรมะกับเรื่องของเฮานี่แล้ว ไม่หลายคนนี่หรอก จะไปเล่าใจจังสิจักคำว่าอย่างนั้นเจ้าของ พระพุทธองค์เป็นบอกว่าโอปนยิโก น้อมเข้ามาน้อมเข้ามา ฟังถึงเขาก็เข้าใจ ว่าธรรมมันมาอยู่บนอื่น เป็นยังไงน้อมเข้ามา ใจใจของเขา เนี่ยน้อมออก น้อมเขา น้อมออกไปแล้วมันกว้าง น้อมไปทางไหน ร่วมเขาร่วมเขามาน้อมเข้ามาหาเจ้าของ มันไม่มากออกไปกูเรื่องของเฮามันเรื่องของเฮาทั้งนั้น ให้เฮาหลงคำพี่ ยกเป็นหนังสือยกเป็นคำพี่นั่นคำพี่นี่ สูงกันไปจับสูงสูง จนโมจักบทนั่นเชื่อฟังแต่บทเป็นอื่นจะคนว่าเนี่ย มันใช่ไหมสิไปอยู่ยังผลธรรมะ อยู่ยังบางคนโมจักคน เมื่อเป็นจังสั้นคนในน้อมเข้ามาหาเจ้าของ ให้รักษาเจ้าของหูจักเรื่องของเจ้าของเนี่ยก็นั่นแหละ ฉลาด มันเป็นเรื่องอื่น มันเป็นเรื่องสูงมันเป็นเรื่องต่ำ ยกคือมันขึ้นใส่นั่นใส่นี่ น้อยใจทั้งคน ว่าจะมันสิอยู่คน มันอยู่ในหัวใจของเฮานี่ บอกแต่เฮาเฮาก็เห็นจริง เทียบเทียบขึ้นในใจของเฮา เที่ยงขึ้นเลยครับ เรื่องธรรมะเรื่องนี้มันอยู่ในหนังสือล่ะ มันอยู่ในตำรา ธรรมะแต่แท้บ่ได้อยู่นำไผ เรื่องตำราเฮ็ดมาเพิ่นเข้าใจเพิ่นจึงมาเขียนเป็นหนังสือ เขาเรียกเป็นตำราเลยบาด อยากเก็บไว้น้ำมันนั่นน้ำปลามันนั่น มาเขียนถึงเรียกเป็นตำรา อืม อ๋อก็ได้เสือตำราบาดนี้ แต่งภาษาคำพูดจนว่าโอ้จักหยัง อันแต่มาว่านั่น คือดินเท่านี้ ดินเท่านี้ สำหรับมันหลับหลด ดินคนสามัญ ดินปุถุชนคนหนา ดินของพระราชา คือกัน รับรสเดี๋ยวพระปังกัน เอาเข้มใส่คนจนมันก็หูจักว่ามันเข้ม เอาสมใส่คนจนก็หูจักว่ามันสม คนด้วยเอาเข้มใส่ก็หูจักว่ามันเข้ม เอาสมใส่คนด้วยหูจักว่ามันสม ต่างกันเมื่อไหร่ เมื่อพ่อกันนะครับ หูจักพ่อกัน อันนั้นมันบ่ต่างกัน มันต่างแต่โหพันสันฐานของคน มันสูงมันต่ำมันหน่อยมันใหญ่ นี่ฉะนั้น คนอยู่ทิศใต้ก็ดีทิศเหนือก็ดี ทิศตะวันตกทิศตะวันออกคือกัน คนร่ำคนรวยคนทุกข์คนจนคือกัน ถ้าเขาไปบรรลุธรรมะเนี่ย บ่มีไผต่ำไปสูงกว่ากัน คือกันต้องบีบของคน เอาเกลือใส่เทียมหมดทุกคน เอาสมใส่กระหูจักสมหมดทุกคนไม่พอปานนั้น ไม่มีใครดื่นกัน เรื่องความจริงเป็นอย่างนี้ ธรรมะเป็นอย่างไร จังว่าเฮาสิ หูจักเจตำรามันมันกับบ่แม่ มันออกจากลิ้นเฮานี่จึงไปเขียนเป็นตำรา ออกจากใจเฮานี่จึงไปเขียนเป็นตัวหนังสือ ออกจากตาเฮานี่จึงไปเขียนเป็นตัวหนังสือก็เลยเป็นตำรา แต่เป็นตำราก็เป็นคือคัมภีร์ ใหญ่สูงขึ้นไป จิตเป็นพิธีที่ตอง เป็นของศักดิ์สิทธิ์ยังขึ้นไปฝุ่น มันไก่โผดเป็นเลื่อยหลงเจ้าของ หลง หลงเจ้าของ อันนี้ ทางผู้ผู้ใดได้เรียนได้ ก็ว่าตุกจริง เพราะว่าตัวได้เปรียบของคนที่บ่เรียน นี่ที่ไหน เรียนหลาย แต่ว่าเขาได้เปรียบหมู่ เพราะเขาเรียนหลาย เนี่ย มันเอาเกลือมาใส่ดินเมืองเขาจะได้เปรียบผู้ใด นั่น มันได้เข้มเพราะบางกัน มันได้สมเพราะบางกัน อืมขันไปถึงจุดที่สุดมันมันพอบางกันนะครับ นะมันจึงเป็นเหตุคนเท่าหลง คือธรรมชาติแล้วมันนี่อยู่แล้ว ถ้าไปตั้งซื้อมันขึ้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 นเขาก็แล่นเป็นน้ำมัน แล่นเป็นน้ำมัน เลยหลง แยกแตกขยายเป็นที่ที่ที่ตองไปได้สิ่งได้ประการ หมดทนที่เหตุน้ำเดียวไว้ คนสามัญชนนั้นตามหมดเหตุมันโอ้ยเหตุอะไรไปเขาว่า นี่เนี่ย เหตุอะไร ก็ถอยกลับ ขันไปอ่านมึงเนี่ย คนจะมาเหตุได้ปานนี้ก็ว่า บอกไป บอกว่าคนคิดน้ำอะไร ก็ถอยกันหมด แต่ธรรมะบ่อยู่อยู่อย่างสั่น ธรรมะอยู่เพราะธรรมดา การปฏิบัติธรรมะ นั่งกับปฏิบัติได้ นอนกับปฏิบัติได้ คำที่เราจังสิกับคิดอยู่คิดคนโง่ ก็ไปจำมันจะครูอาจารย์พนอนกับปฏิบัติได้เลยก็เนี่ย คนโง่เรื่องสั่นเนี่ย คนมาเข้าจำเป็นอะไรที่สิมันนอนกับปฏิบัติได้คิดได้ ขันมาฟังเทศน์คนเนี่ยผมว่านั่งก็ได้นอนก็ได้ไปจับก็บนนอน จนพอข้าวไปจากนอนก็ไปบ้านพอข้าวคนมา นอนก็ได้หรอกเนี่ยนี่ไปซ้ำกันอีก มันไปเอาแต่บนบนเป็นตะกินนั่นแหละ ผมเรียนกฎหมายที่กันน่ะ ยำไปแต่บนนั้นมันมันที่บคิดกันใกล้ๆ เป็นยังไง คือกันกับคนเราเห็นเพื่อน เห็นอย่างนี้เนี่ย มันนั่งเนี่ยก็นั่งอยู่มอๆหั่นนะ มันก็ทอดมันหั่น นั่งอยู่นิ่งๆหั่น มันกลางบักไงนั่งอยู่บ่จะไปนั่งไปนั่งอยู่บนมอๆหั่น อันนี้คือกันเนี่ย เป็นยังมันจึงเป็นอย่างไร ขันคนเราบนนี้มันง่ายไม่ได้ถือกับกิเลส มันไม่เอาเลย ไปสนใจตัวนั้น มันอิงกันนี่มันบ่สนใจมันเป็นสั่นมีใครของมัน เป็นสั่นคนเราเป็นการปฏิบัติ ฟังให้มันดีๆสิ นั่งคนปฏิบัตินั่ง โอ้ยปวดแอวผมว่า เดี๋ยวบ่ปวดที่คนบ่ตายมันก็ปวดอย่างนั้นน่ะ ปวดก็เศร้าทันทีละ มันบ่ไปทำความชั่วอยู่หูจักมันบ่ดีมันบ่ดีหรอก หูจักบนผิดบนถือมันจะเป็นอีหยังน่ะ มันเจ็บมันปวดอดตรงพอสมควรก็เศร้าตัว นี่คือเป็นอย่างมันสิบาปใช่ไหม เศร้ากับเบิ่งมาเฮ็ดไหม ขณะคนนั่งสมาธิหรือจิตจริงบ่อิงตึง บ่อยากให้มันเป็นอีหยัง บ่อยากให้มันเกิดไปหอดเฮือนหอดบ้านหอดที่หอดน้องหอดนั้นหอดนี้ เรื่องธรรมดามันก็ไปแต่น่าหูจักมันมันเป็นยัง ให้มันไปทีละ แต่หูมันอยู่เนี่ยมันไป มันดีกับหูมันบ่ดีกับหูมันเนี่ยมันจะเป็นอย่าง ท่านที่มีปัญญาบ่ ปัญญาที่เกิดไปใช้ตรงนี้ เอาบางที่ ปัญญามันว่าจะเกิด นั่งไม่ใช่ อยู่ตรงไหน ขังเจ้าของอยู่เลย นั่งโค่นเข้าใจว่าจังสีจะเป็นปฏิบัตินะ เราจะไปเข้าใจจังสันเลยที่ เข้านั่งแต่นั่งพอสมควร แต่หูจักเรื่องของมัน ความเป็นจริงสมาธิเดินอยู่มันก็เป็นจ้ะ สมาธิคือความตั้งใจมั่น งั้นก็บ่ถอยกับกูว่าจังซี่เนี่ย ยังก็มันจะคือแต่ตัวมัน บ่ถอย อารมณ์มาเสียห้ามถ้าเราบ่ไปนี่ มันก็เป็นสมาธิหรือบ่แม่นบ่ มันจะเป็นนั่งอีกจริง อยู่จังซั่นเนี่ย เนี่ยมองใจจริงไว้มันโห่ขึ้นมา มันจะเกิดประโยชน์อีหยัง ความสงบข้าวมันสงบไข่มันสงบไปหูเรื่องมันจะไปติดมัน ความมันฟุ้งซ่านน้ำข้านมันก็มีเป็นบางครั้งให้หูมัน เรื่องมันนี้มันก็เป็นอย่างนี้ มันจะให้เข้าเกิดปัญญา บ่มีเรื่องมีเล่ามันจะมาที่เกิดปัญญา มันบ่มีปัญหามันสิมาชี้เฉลยมันได้ บ่มีผู้ถามแต่มันสิมีผู้ตอบ เอาคือตรงสี่ที่น่ะ เรื่องความรู้สึกในจิตเท่าแต่แท้ สมมติฟังว่าเมื่อนี้นั่งอยู่นี่ นั่งทำงานอยู่โฮมนี่ สบาย นั่งไปนานๆแต่วันมันสายไปสายไปวัน โฮมอยู่นี้จากเข้าไป แดดจะคอยเขามาถือเข้ามาถือเข้า ขันแดดเขามาถือเข้าความรู้สึกมันก็มี มามันคือห่อนโอ้ เนี่ย เป็นมือคนนะมึงนี่คือมันเป็น ถ้าจะเอาหนังสือมาอ่านเนี่ยหามันห่อน ก็บอกเองมันถึงตัว ให้มันห่อนเต็มที่เลยพิจารณาไปอีก ห่อนจนจะทนบ่ได้มันก็แน่มันจนตัว เนี่ยมันไม่มีทนตัวมันจะอยู่บ่ มันใครมาบอกว่าเนี่ยใครว่า มันก็เห็นโฮมนึงอยู่หันตัวไหนมันโฮมนึงที่ดีขยายไปเกินตัวเนี่ย นั่นใครบอกว่านั่น มีหนังสือบอก หืม บนนั้นมันเย็นมันก็ไปนั่นนี่คือธรรมชาติ นี่คือความจริง นี่ธรรมะโดยตรงๆ เขียนไปพวกนั้นบริอ่านหนังสือได้ บริอ่านตำราได้ แดดสิเผาหัวมันสิอ่านอยู่หันบอก เนี่ย ความรู้สึกนี่เป็นว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นมา งูอันนี้เป็นอันตรายอันตรายนี่บ่แม่นก็ไป มันก็อยู่เดี๋ยวบนหัน เรื่องนี้ทุกเรื่อง นี่เป็นว่าเรื่องธรรมชาติ เรื่องความจริงของมันเป็น อยากจะขอคิดอันนึงอีก อันนั้นอันเฮางมอยู่บ่เศร้า เรื่องจิตของเฮา บอกมาเรื่องจิตเอาไปมาสุบงจักนั่นเองเนี่ย หังมาติจิตตัวบ่สบาย หังมาติจิตตัวเป็นทุกข์ จิตอยู่บนไหนนี่ เช่นนี้ มันสิว่ากันได้นี่ อืมเช่นนี้เห็นไหม เนี่ย อืม ฟันมาคนมันมีเจ้าของเอาโลดเลย คนพาคนเตือนเนี่ย อืม